ครับเพื่อนๆก็สวัสดีนะใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดติดตามช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคเพื่อนๆวันนี้นี่เหรียญนี้ด้านข้างก่อนชมก่อนนะ ด้านหลังนี่เป็น เหรียญหลวงพ่อดอกไม้นะครับวัดดอนเจดีย์เมืองกาญจน์เหรียญนี้ปี21นะครับเหรียญนี้ก็ได้รับความนิยม สูงนะในพื้นที่นะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อดอกไม้เนี่ยถ้าจะนับรุ่นอันนี้ก็รุ่น2นะแต่ว่าถ้าเป็นนับเป็นวัตถุมงคลของวัดดอนเจดีย์อาจจะรุ่น3รุ่น4อะไรประมาณเนี้ยผมรู้สึกว่าจะมีเหรียญหลวงพ่อห่วงนะครับที่สร้างราวปี13ด้วย เสมาประมาณปี09ถูกไหมหลวงพ่อห่วง13หรือมั้งนะครับอันนี้ต้องหาดูอีกทีนะ แต่ว่าก่อนปี21แน่ๆนะครับ พอทีนี้เรามาพูดถึงเหรียญนี้นะครับด้วยความที่เหรียญนี้แกะสวยมากนะครับแกะหน้าตรงนี้แกะได้เข้มขังคมลึกชัดเจนนี่ตีกล้องแล้วเห็นไหม โอ้โหดวงตาเป็นเม็ด เปลือกเป็นเปลือกนะครับ คมมากแล้วก็แท้ดูง่ายเลยแบบนี้นะครับก็นำมาให้เพื่อนๆศึกษา รุ่นนี้ต้องบอกว่าไม่ทันท่านนะเหรียญเนี่ยไม่ทันท่านนะครับทั้งเสมาแล้วก็ เหรียญรูปเหมือนปี21ด้วยนะครับไม่ทันท่านนะต้องบอกไว้ก่อนแต่ว่าพิธีปลุกเสกดีมากนะครับแล้วก็เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์ทั้ง2รุ่นคือได้รับความนิยมทุกรุ่นแน่นอนออกมานะครับต้องบอกอย่างนี้นะแต่เพื่อนๆดูด้านบนนะครับเห็นไหมลายวงเดือนตรงนี้ก็เป็นจุดในการดูเหมือนกันนะครับแต่เหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนๆดูหน้าตาหลวงพ่อจริงๆเหรียญรุ่นนี้ให้ดูเห็นไหมคมเลย เนี่ยดูเม็ดตาคมลึกชัดแล้วเพื่อนๆดูการแต้ของตัวหนังสือเห็นไหมลอลิง ใต้ฐานลอลิงใช่ไหมข้างบนหัวลอลิงขีดปุ๊บอย่างเงี้ยคือคมๆเนี่ยโอ้โหโอกาสแท้สูงมากแล้ว เห็นไหม นูนตานี่เป็นเม็ดเลยนะครับเท่าที่ผมเห็นเนี่ย เท่าที่ผ่านตานะหรือว่าผ่านมือเนี่ยจะมีกระไหลทองด้วยนะครับกระไหลทองจะได้รับความนิยมที่สูงกว่านะ จำนวนการสร้างที่น้อยกว่านะครับ ก็มีทองแดงรมดำทองแดงผิวไฟนะประมาณนี้นะครับ เรื่องเนื้อเงินอะไรพวกนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับใครมีข้อมูลก็ลงไว้ได้ แต่เหรียญรุ่นนี้ถือว่าเป็นรุ่นที่น่าเก็บสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับรุ่นนี้ ปัจจุบันก็หาค่อนข้างยากแล้วนะครับเพื่อนๆก็ถ้ามีก็ลองนำมาเปรียบเทียบกันดู ถือว่าเหรียญนี้เห็นไหมเส้นวงเดือนเลยคม สภาพก็ยังดีถือว่าประมาณ 80% 80-90 เหรียญนี้นะครับก็นำมาให้เพื่อนๆเพื่อเปรียบเทียบกันนะใครมีก็ลองนำมาเปรียบเทียบกับคลิปของผมก็ได้ที่ส่องให้เพื่อนๆค่อนข้างชัดนะครับรายละเอียดก็ค่อนข้างเห็นชัดเลยแหละนะครับเหรียญนี้ก็จะพยายามส่องหน้าหลังให้ชัดเจนนะเพื่อเพื่อนๆนำไป เทียบกับของเพื่อนๆจะได้นำไปเทียบกันได้นะครับแล้วตรงเนี้ยจะมีเส้นคมๆนะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าลงกล้องผ่านโทรศัพท์จะเห็นไหมนะครับแต่ว่าถ้าเหรียญจริงๆเนี่ยเราส่องไปตรง ตรงเนี้ยตรงเจดีย์ทางด้านซ้ายที่เป็นเหมือนอิฐ ขึ้นมาเนี่ยตรงตามซอกข้างในนะจะมีเส้นของผมอยู่ประมาณ4 3 4เส้นนะ ลองไปแงะดูตรงนั้นนะครับมีคมแล้วก็เกยากแบบนี้นะเม็ดก้อนกรวดอะไรพวกนี้ที่เขาพยายามแกะเนี่ยโอ้ คมเลยอิฐปูนอะไรพวกนี้นะครับเป็นเจดีย์เก้านะครับเนี่ย คมลึกชัดเจนนะครับ เห็นไหมโอ้ปิ้นเป็นธรรมชาตินะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ เนี่ยเพื่อนๆดูบริเวณยอดก็ได้นะครับเห็นไหมยอดเนี่ยจะมีเส้นคมๆหรือว่า ตัวหนังสือก็ดูได้นะเห็นไหมความคมความตึงเห็นไหมครับปี21เห็นไหม ทุกตัวเนี่ยก็มีความลึกคมชัดนะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเพื่อนๆก็พิจารณาเรื่อง ความคมเป็นหลักก่อนก่อนที่จะดูตัวตรงตัวตัดอะไรพวกเนี้ยเราดูความคมก็ได้เพราะว่าเหรียญนี้ เก๋น่าจะยากมากๆนะเพราะว่าเหรียญจริงเนี่ยเห็นไหมคมมากเลยอ่ะ แล้วก็มีจุดดูที่ซับซ้อนเยอะมากนะสำหรับเหรียญนี้นะครับเห็นไหมจุดจุดจุดอะไรพวกเนี้ย นะครับ แล้วก็เห็นไหมเส้นเสี้ยนตรงบริเวณนอนหนูอ่ะคำว่าดอนอะไรพวกนี้นะ แต่ว่า นั่นแหละเพื่อนๆเราพิจารณา ทุกอย่างเนี่ยเป็นองค์ประกอบกันไม่ว่า รายละเอียดด้านหน้าก็ดีที่เป็นดวงตาที่ผมบอกไปแล้วนะครับด้านหลังจุดที่ใช้ในการดูเช่นตัวหนังสือเนี่ยอาจจะมีติดบ้างไม่ติดบ้างนี่เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับเพราะว่าอาจจะ ปั๊มเยอะ ถ้าปั๊มจำนวนมากๆหรือว่าปั๊มเหรียญในท้ายแล้วเนี่ยตัวหนังสืออะไรอาจจะเลือนลางได้นะครับไม่ใช่ว่าตัวหนังสือไม่เต็มนี่จะเก๋ไม่ใช่นะครับมีเต็มได้ไม่เต็มได้เหมือนเหรียญ ปี09ตรงคำว่า ในงานมั้ง นอนหนูสระไออ่ะตรงนั้นก็ หายขาดหายไปด้วยนะลองไปเปิดดูกันแล้วกันบางเหรียญก็ติดลึกบางเหรียญก็ติดบางเบานะครับเหมือนเหรียญเนี้ยคำว่ากาญจนบุรีอาจจะบางเบาแต่ว่าเพื่อนๆดูเจดีเขาดิ โอ้โห คมจะจัดนะครับเพื่อนๆแบบเนี้ยเก๋ยากมากจริงๆจุดตามเจดีใช่ไหม แบบนี้นะครับ ชั้นเนี่ย เก๋ยังไงครับเหรียญนี้คมมากๆนะครับเพื่อนๆก็ลองเปรียบเทียบกันดูเพราะว่า เห็นข้อแตกต่างแน่ถ้าเก๋มาเนี่ยเพราะเหรียญแท้คมมากๆนะครับ นะนี่ครับก็ ประมาณนี้นะสำหรับเหรียญหลวงพ่อดอกไม้วัดดอนเจดีย์นะครับก็ถือว่าถ้าเพื่อนๆมีก็ทักมาหาผมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะ ถ้ามีกระไหลทองนี่ ทักเลยนะครับหาค่อนข้างยากมากๆแล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่สวยๆเนี่ยแล้วมีโบนะเขาจะมีคล้ายๆเข็มกลัดโบด้านบนด้วยนะถ้าครบชุดแล้วเพื่อนๆลืมบอกไปนะครับมีลงยาด้วยลงยาแดงเคยเห็นนะ แต่ว่ามีเกนะก็ควรดูดีๆมีลงยาไหมอันนี้เพื่อนๆดูก้อนตัดสินใจเจ้าหาก็ลองศึกษากันอีกทีนะครับเพราะว่าลงยาเข้าลงยาไม่ก็ต้องบอกว่าไม่เท่ากันนะโอเคครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้ครับวันนี้ สวัสดีครับ